สวัสดีค่ะ คุณครูสุภาวินีเต้จันนะคะ ครูโรงเรียนบ้านโนนโก วันนี้คุณครูจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปเยี่ยมชม รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของห้องเรียนคุณครูกันค่ะ นั่นก็คือห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าห้องเรียนคุณครูจะมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใดบ้าง ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบจุดประสงค์กันก่อนนะคะ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่และทุกเวลา สอง เพื่อให้คุณครูนะคะ ได้มีทักษะในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆค่ะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน รูปแบบแรกของห้องเรียนคุณครูนะคะ ก็คือแบบ on hand ค่ะ ครูได้จัดทำใบงาน แบบฝึกหัด โดยนัดหมายนักเรียนที่สะดวกเดินทางมารับงานและก็ส่งงานได้ที่โรงเรียนค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่โรงเรียน คุณครูก็ได้มอบหมายงาน แล้วก็ให้ส่งงานในช่องทางออนไลน์ค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการเรียนแบบออนไลน์ การสอนแบบออนไลน์นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเดิม โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกัน เป็นการสร้างห้องเรียนเสมือนจริง อีกทั้งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ จึงทำให้นักเรียนต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถี New Normal โดยเรียนผ่านทางแอปพลิเคชันห้องซูมค่ะ ซึ่งครูและนักเรียนสามารถมีปฏิสัมพันธ์ในขณะทำการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และรูปแบบสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูใช้สอนในห้องเรียนของคุณครูนะคะ นั่นก็คือการเรียนแบบ on demand ค่ะ คุณครูนะคะ ได้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหานั้นมากยิ่งขึ้น และนักเรียนนะคะ ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาทางช่องทาง YouTube ของคุณครูค่ะ
ยกตัวอย่างเกี่ยวกับสินค้าและการบริการให้นักเรียนฟังนะคะ
พรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วง ท่านนายกรัฐมนตรีครับตามข้อหกสิบเก้านะครับ
นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ไปดูตัวอย่างของสินค้ากันเลยค่ะ
ที่ ใช้วาจาใส่ร้ายเสียดสีนะครับ
เสื้อผ้า
แล้วก็เอาเรื่อง
อาหาร
ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้า
เอ เอ็น ที แอนท์ มด บี เอ ที แบท ค้างคาว บี อี เอ อาร์ แบร์ หมี
ในส่วนของการสะท้อนผลนะคะ คุณครูได้สะท้อนผลทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และได้ติดต่อประสานงานกับนักเรียน กับผู้ปกครองอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้ทราบถึงปัญหาในการเรียน และการทำงานของนักเรียนค่ะ การวัดและการประเมินผล ห้องเรียนคุณครูนะคะ ใช้การวัดและประเมินผลโดยทำข้อสอบออนไลน์ โดยคุณครูนะคะ จะส่งลิงก์ข้อสอบในช่องทางออนไลน์ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถทราบคะแนนผลทันทีค่ะ ผลที่เกิดกับนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดกับคุณครู คุณครูมีความรู้ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อจัดทำสื่อการเรียนการสอน ผลที่เกิดกับโรงเรียน ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย ด้านการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของห้องเรียนของคุณครูนะคะ คุณครูขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด แล้วก็รักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อำนวยการผลิตโดย นางพิมสุภาเจียงภูเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนโก